สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนพากินและสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทั่วโลกด้วยนะครับวันนี้เราจะพามาทำเมนูสปาเกตตี้คาโบนาร่านะครับหรือพาสต้าคาโบนาร่านะครับสำหรับท่านที่เข้ามาชมในคลิปนี้นะครับจะสอนวิธีการทำคาโบนาร่าแบบซอสครีมนะครับใครที่อยากได้สูตรการทำแบบซอสครีมอย่างละเอียดดูในคลิปนี้ได้เลยครับนะวิธีการใช้นะครับก็ผมก็จะใช้วิปครีมนะครับร่วมกับนมสดนะครับวันนี้เราใช้วิปครีมนะครับอยู่ที่ครึ่งถ้วยตวงนะครับและนมสดอยู่ที่หนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงจะทำให้ได้ซอสครีมที่อร่อยนะครับทำต่อหนึ่งเสิร์ฟนี้สามารถทำทานได้สองคนนะครับหรือสามารถทานได้สองที่นะครับตัวเบคอนเองวันนี้เราใช้เจ็ดสิบกรัมนะครับการใช้เบคอนนี้เองเจ็ดสิบกรัมเนี่ยผมจะแบ่งยี่สิบกรัมเนี่ยไปคั่วในกระทะทำเป็นเบคอนกรอบนะครับและอีกส่วนที่เหลือเนี่ยจะหั่นเต๋าร่วมกันกับการทำตัวสปาเกตตี้คาโบนาร่าหรือพาสต้าคาโบนาร่านะครับวันนี้เราได้พาสเล่สดมาด้วยนะครับพาสเล่สดตรงนี้เองเนี่ยเดี๋ยวนำแบ่งนิดหน่อยนะครับมา ซอยให้ละเอียดนะครับเพื่อจะคลุกเคล้านะครับในตัวน้ำซอสเนี่ยให้มีความเขียวอ่อนอยู่บ้างนะครับจะทำให้ดูน่าทานมากยิ่งขึ้นครับการปรุงรสนะครับก็จะปรุงรสด้วยพริกไทยและเกลือเท่านั้นนะครับพริกไทยเนี่ยเราใช้อยู่ที่ครึ่งช้อนชานะครับเกลือเราจะใช้อยู่ที่ครึ่งช้อนชาครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าวันนี้เองเนี่ยเราจะใช้เบคอนด้วยแต่เบคอนตรงนี้เองเนี่ยเดี๋ยวแบ่งยี่สิบกรัมเนี่ยไปคั่วในกระทะนะครับทำเป็นเบคอนกรอบเดี๋ยวเราเอาน้ำมันตรงนั้นนะครับมาทำเป็น เมนูพาสต้านะครับคาโบนาร่านะครับเพราะว่าน้ำมันจากเบคอนเนี่ยเขาจะมีความหอมนะครับเอามาเจียวร่วมกับตัวเนยนะครับก็จะมีความหอมมากยิ่งขึ้นครับ เส้นนะครับวันนี้เราเลือกใช้เป็นเส้นกลมนะครับเดี๋ยวการต้มเส้นก็เดี๋ยวจุ่มลงไปตรงกลางนะครับแล้วก็ปล่อยมือแบบนี้นะครับสำหรับการต้มเส้นน้ำนะครับจะต้องเป็นน้ำเดือดวันนี้ผมใช้น้ำสองลิตรนะครับต่อเส้นห้าร้อยกรัมน้ำสองลิตรต่อเส้นห้าร้อยกรัมนะครับเอาจุ่มลงไปตรงกลางแล้วปล่อยมือแบบนี้นะครับการต้มเส้นสำหรับการทำพาสต้าคาโบนาร่านะครับหรือสปาเกตตี้คาโบนาร่าเนี่ยจะต้มอยู่ที่เก้านาทีนะครับความสุกของเส้นนะครับจะสุกอยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะก็จะได้เส้นแบบนี้นะครับการต้มเส้นเนี่ยไม่ได้ยากอะไรนะครับการต้มเส้นต้มเสร็จแล้วเก้านาทียกลงเทน้ำออกนะครับล้างน้ำสองน้ำนะครับใช้กระชอนหรือที่ตะแกรงนะครับสำหรับรองให้เขาสะเด็ดน้ำจากนั้นคลุกน้ำมันมะกอกนะครับสามช้อนโต๊ะนะครับเตรียมรอเอาไว้ได้เลยนะครับ หม้อนี้นะครับจะต้มเส้นอยู่ที่ครึ่งกิโลนะครับก็คือเส้นแห้งห้าร้อยกรัมแต่ในสูตรที่ผมจะบอกในวันนี้เองเนี่ยถ้าท่านไหนที่ไม่ทำเยอะไม่ทานเยอะนะครับให้ชั่งเส้นนะครับเป็นเส้นแห้งแปดสิบกรัมนะครับแล้วจากนั้นนำไปต้มนะครับการต้มนี้เส้นแห้งแปดสิบกรัมจะได้เท่ากับนะครับสองร้อยกรัมของเส้นที่ต้มแล้วนะครับเส้นแห้งแปดสิบกรัมจะได้เท่ากับสองร้อยกรัมของเส้นที่ต้มแล้วนะครับอันนี้ก็คือ การทำอย่างง่ายๆสำหรับการทำสูตรอาหารนะครับทำต่อหนึ่งเสิร์ฟทานได้สองที่นะครับสำหรับเรื่องเส้นเองเนี่ยเราต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ตวงออกมานะครับอันนี้คือวัตถุดิบทั้งหมดนะครับตัวเบคอนกรอบนะครับผมแบ่งมายี่สิบกรัมนะครับเจียวเอาน้ำมันไว้นะครับแล้วก็ได้เบคอนกรอบส่วนอันที่เหลือก็หั่นเต๋าพาสเล่เกลือนะครับพริกไทยพาเมซานด้วยนะครับวันนี้พาเมซานเราใช้แค่ไม่ถึงสองช้อนโต๊ะนะครับก็อยู่ที่หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งนะครับเอามาเพื่อเป็นความหอมนะครับนมเนี่ยวันนี้เราใช้เป็นนมสดนะครับตายเมจินะครับฝาสีน้ำเงินใช้อยู่ที่หนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงครับแล้วก็ตัววิปครีมนะครับครึ่งถ้วยตวงนะครับแบบนั้นจริงๆแล้วเครื่องปรุงไม่มีอะไรเยอะนะครับแต่ถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปเนี่ยความหอมของพาสต้าคาโบนาร่านะครับหรือสปาเกตตี้คาโบนาร่าของเราเนี่ยก็จะขาดหายไปนะครับแบบนั้นนะอ่ะเรามาดูที่กระทะครับสังเกตได้ว่าวันนี้ผมจะใช้กระทะเทฟลอนนะครับสำหรับการทำอาหารเมนูอาหารอิตาเลียนนะครับหรืออาหารโซนยุโรปนะครับหรืออาหารตะวันตกจะบอกว่าเมนูกระทะหรือเอ่อเมนูการใช้กระทะแบบนี้เองเนี่ยจะทำให้ รสชาติของอาหารคุมรสชาติของอาหารได้ดีมากยิ่งขึ้นดีกว่าการใช้กระทะแบบจีนนะครับลำดับแรกนะครับผมใส่น้ำมันจากการเจียวนะครับตัวเบคอนเนี่ยลงไปนะครับได้น้ำมันอยู่ที่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเพียงพอแล้วนะครับสำหรับหนึ่งเสิร์ฟนะครับนะเปิดไฟนะครับการใช้ไฟผมจะใช้ไฟอยู่ที่ไฟอ่อนค่อนไปกลางตลอดการทำงานนะครับใช้ไฟอ่อนค่อนไปกลางตลอดการทำงานนะครับก็จะใช้ร่วมกันนะครับในส่วนแรกนี้เองเนี่ยคือการเจียวเบคอนนะครับการเจียวเบคอนอย่าเจียวให้จนน้ำมันเขาออกมาเยอะนะครับผมต้องการให้แค่ขอบด้านนอกเขามีความเกรียมเล็กๆเป็นสีน้ำตาลเท่านั้นเองนะครับเพราะเบคอนตัวนี้เองเนี่ยเขาจะร่วมอยู่ในนะครับตัวน้ำคาโบนาร่านะครับจากนั้นเติมเนยลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับเนยจืดนะครับไม่ใช่เนยเค็มนะวันนี้เราเลือกใช้เราเลือกที่จะใช้เนยจืดนะครับเพื่อได้ความมันและความหอมนะครับจากตัวเนยจืดตรงนี้นะครับคั่วในกระทะนะครับให้ ขอบด้านนอกนะครับของตัวเบคอนเนี่ยมีความน้ำตาลนิดหน่อยพอนะครับเดี๋ยวหลังจากนั้นเองเนี่ยเราจะเติมวิปครีมและนมสดลงไปนะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับดูไฟให้ดีนะครับเพราะว่าการใช้กระทะเทฟลอนนะครับแบบนี้เองเนี่ยอาจจะคุมไฟยากนิดนึงนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใช้บนเตาที่เป็นเตาไฟฟ้านะครับนะที่ใช้ความร้อนจากเตาไฟฟ้าฉะนั้นนะครับเราใช้กระทะใช้กระทะแบบนี้และเตาหัวฟู่แบบนี้อาจจะคุม การทำงานได้ยากนิดหนึ่งนะครับก็เป็นเตาแก๊สปกตินะครับแบบนั้นเนาะ อ่ะเรามาดูในกระทะครับจะเห็นได้ว่าน้ำมันจากเบคอนเริ่มออกมาแล้วนะครับแล้วก็ตัวเนยเนี่ยเขาก็เริ่มทำงานดีแล้วนะครับขอบด้านนอกของเบคอนก็เริ่มมีความน้ำตาลดีแล้วเติมเนยเติมวิปปิ้งครีมนะครับวิปครีมกับนมจืดเนี่ยลงไปนะครับนมจืดในนี้เองเนี่ยไม่เอาแบบขาดมันเนยนะครับเราจะใช้นมจืดแบบปกติเลยนมสดจืดนะครับนมสดจืดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเอาใส่ลงไปได้เลยนะครับและวิปครีมวันนี้เราใช้กล่องเหลืองขาวสำหรับ cooking เท่านั้นนะครับเป็นครีมสำหรับการทำอาหารเท่านั้นนะครับเทใส่ลงไปได้เลยตอนนี้นะครับจะดูที่ไฟนะครับไฟเราจะใช้ไฟอ่อนค่อนไปกลางอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าให้สังเกตดูในกระทะให้ดีนะครับเพราะว่าถ้าเดือดมากๆเนี่ยให้ยกกระทะขึ้นนะครับเพราะเราไม่ต้องการให้น้ำซอสนะครับหรือน้ำครีมของเราเนี่ยระเหิดระเหยออกไปหมดนะครับเราเติมพริกไทยและเกลือลงไปเพื่อปรุงรสนะครับจริงๆแล้วเนี่ยความมันความหอมความนัวเนี่ยได้จากวิปครีมอยู่แล้วได้จากเนยอยู่แล้วได้จากเบคอนอยู่แล้วได้จากนมสดจืดอยู่แล้วนะครับแต่เราจะมาแต่งรสอีกนิดนึงนะครับโดยการใช้เกลือเนี่ยร่วมเข้าไปนะครับจากนั้นเติมพาสเล่นะครับที่เราซอยอย่างละเอียดเนี่ยลงไปเพื่อให้สีของน้ำเนี่ยมีความนัวมันดูน่าทานนะครับจากนั้นเติมพาเมซานนะครับพาเมซานตรงนี้เราจะใช้อยู่ที่หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับโรยลงไปนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวที่เหลือส่วนนิดนึงเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปโรยตอนเสร็จเรียบร้อยแล้วจัดใส่จานนะครับจะได้ดูน่าทานนะครับจากนั้นนะครับนำเส้นพาสต้านะครับหรือเส้นสปาเกตตี้ของเราเนี่ยลงไปได้เลยนะครับชั่งตวงมาแล้วอยู่ที่สองร้อยกรัมต่อหนึ่งเสิร์ฟทานได้สองคนนะครับใช้ที่คีบนะครับคีบให้น้ำซอสนะครับและเส้นคลุกเคล้ากันอย่างดีนะครับเท่านี้เองก็เสร็จแล้วแต่อย่างที่ผมบอกไปนะว่าการทำอาหารอิตาเลียนเนี่ยต้องดูที่ไฟนะครับไฟอย่าให้แรงมากจนเกินไปถ้าไฟแรงมากเกินไปเนี่ยน้ำคาโบนาร่าของเราเนี่ยจะแห้งนะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญเพราะการทำน้ำซาวครีมนะครับหรือน้ำคาโบนาร่านี้เองเนี่ยเราต้องการให้มีความฉ่ำน้ำมีความละมุนนะครับมีความ จุยนะครับของตัวน้ำซอสเนี่ยทานร่วมกับเส้นแล้วจะอร่อยแบบนั้นนะครับอันนี้คือเคล็ดลับนะครับหรือวิธีการนะครับทำให้อาหารทุกจานเนี่ยดูน่าทานนะครับเมื่อไฟร้อนสังเกตได้ว่าผมจะยกกระทะขึ้นนะครับเพราะไฟมันแรงมากจนเกินไปนะครับเราไม่ต้องการให้น้ำเขาระเหยออกไปจนหมดอยากให้มีความครีมมี่นะครับแบบนั้นโรยพาสเล่ลงไปอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวเตรียมไข่แดงลงมานะครับเอาเฉพาะไข่แดงนะครับไข่ไก่เราใช้หนึ่งฟองนะครับเอาเฉพาะไข่แดงนะครับใส่ลงไปแล้วคนเลยรีบคนนะครับแล้วยกกระทะขึ้นปิดไฟนะครับตักใส่จานทันทีนะครับตักใส่จานทันทีอันนี้คือเป็นกระบวนการเสิร์ฟแล้วครับนะครับหนึ่งเสิร์ฟทานได้สองคนจะสังเกตได้ว่าความครีมมี่นะครับของน้ำซอสคาโบนาร่าเนี่ยจะมีความน่าทานมากๆโรยพาสเล่ที่เราโรยเข้าไปในน้ำซอสเนี่ยจะช่วยทำให้อาหารจานนี้เนี่ยดูน่าทานมากยิ่งขึ้นครับตกแต่งด้วยพาสเล่ช่ออีกหนึ่งช่อนะครับโรยตัว เบคอนกรอบเนี่ยลงไปสังเกตที่เบคอนกรอบนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าสูตรนี้ใช้เบคอนทั้งหมดเจ็ดสิบกรัมนะครับเราจะแบ่งยี่สิบกรัมเนี่ยเพื่อไปทำการเจียวนะครับเอาน้ำมันเบคอนแล้วเราจะได้เบคอนกรอบเนี่ยเอามาโรยนะครับสำหรับการแต่งหน้าจะสังเกตที่เบคอนกรอบครับการจี่เบคอนกรอบนะครับอย่าจี่นานจนมากเกินไปเพราะฉะนั้นการจี่ประมาณนี้สีลักษณะบราวน์แบบนี้คือเป็นวิธีที่ถูกต้องนะครับจากนั้นนะครับโรยพาสเล่ลงไปโรยพาเมซานลงไปจบนะครับเสร็จแล้วนะครับสำหรับเมนูพาสต้าคาโบนาร่านะครับหรือสปาเกตตี้คาโบนาร่านะครับสำหรับการใช้เส้นพาสต้าเองเนี่ยก็อยู่ที่ดุลพินิจของความชอบนะครับว่าเราจะชอบเส้นพาสต้าแบบไหนนะครับชอบเส้นสปาเกตตี้แบบไหนนะครับแบบเป็นเกลียวก็มีนะครับแบบเส้นสั้นก็มีนะครับแบบ angel hair ก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวกเลยนะครับถ้าท่านไหนที่ชอบแบบไหนก็เลือกตามความเหมาะสมแต่น้ำซอสให้คงสูตรนี้เอาไว้นะครับเมื่อทานเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะได้กลิ่นของความหอมความมันความนัวนะครับออกมีหวานเล็กๆอยู่ตรงปลายนะครับเพราะได้ความหวานมันเนี่ยจากนมสดจืดนะครับแบบนั้นความนัวความมันเนี่ยก็ได้จากวิปครีมนะครับได้จากเนยนะครับได้จากความเค็มเนี่ยก็ได้จากเกลือนะครับเข้ามาร่วมด้วยนะครับอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับพาสต้าคาโบนาร่าส่วนผสมทั้งหมดนะครับแจกแจงไว้ให้ดูในคลิปนี้ทั้งหมดเลยใครที่จะไปซื้อของตามนะครับหรือจะไปแกะสูตรสำหรับการทำอาหารตามได้เลยนะครับก็ถ่ายรูปไปหรือแคปหน้าจอไปเอาไปซื้อของตามได้เลยนะครับก็ใช้ของแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะครับหวังว่าจะได้รับความรู้อะไรดีๆไม่มากก็น้อยเนี่ยกลับไปนะครับแล้วก็สำหรับสูตรอาหารที่ผมให้ไปเนี่ยก็มีหลากหลายสูตรมากๆเลยทั้งไทยจีนนะครับญี่ปุ่นนะครับรวมถึงอาหารยุโรปรวมถึงอาหารเวียดนามนะครับที่จะอยู่ในช่องนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องหมีอ้วนพากินทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ